สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การนำข้อมูลจากเครื่อง GPS นะคะที่เราได้ไปบันทึกไว้แล้วนะคะนำเข้าสู่ใน Google Earth ค่ะ
ค่ะทีนี้เราจะมาเข้าสู่โปรแกรม Google Earth Pro นะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ เป็นฟรีดาวน์โหลดนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะที่ Google Earth Pro นะคะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะคะ รอสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะแสดงนะคะ หรือขึ้นหน้าจอนะคะ ซึ่งหน้าจอตรงกลางเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลทั่วไปนะคะ หรือข่าวสารนะคะ เราจะอ่านตอนนี้หรือว่าอ่านภายหลังก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่อ่านเราก็กดปิดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่แถบเครื่องมือนะคะ ก็จะมีแถบเครื่องมือที่โชว์คำว่าไฟล์ แก้ไข มุมมอง เครื่องมือ เพิ่ม และความช่วยเหลือนะคะ เราเข้าไปที่เครื่องมือนะคะ เราก็จะมีคำสั่งอยู่หลายตัวนะคะ ตั้งแต่ไม้บรรทัด ตาราง GPS นะคะ เราเข้าไปตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวเลือกนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ นี่หน้าจอนี้ก็จะเป็นคำสั่งของการนะคะ แก้ไขพิกัดนะคะ ซึ่งเป็นพิกัดที่เราบันทึกไว้จากเครื่อง GPS นะคะ ให้เข้ามาดูตรงที่คำว่าแสดง latitude นะคะ หรือ longitude นะคะ สามตัวแรกนะคะ หรือ สามคำสั่งแรกที่ให้ให้เลือกเนี่ย ก็จะเป็นพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ พิกัดที่บอกว่าองศานะคะ หน่วยเป็นองศาเฉยๆนะคะ หรือเป็นองศาลิปดา ฟลิปดา หรือองศาที่เป็นลิปดานะคะ ส่วนตัวที่สี่ พิกัดกริดนะคะ ก็จะเป็นพิกัดตัวเดียวกับที่เราตั้งไว้ในเครื่อง GPS นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกพิกัดกริดนะคะ หรือพิกัด ยู ที เอ็ม Universal Transverse Mercator นะคะ เราสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะคะ แล้วแต่นะคะ พิกัดที่เรากดบันทึกไว้ในเครื่อง GPS นะคะ แล้วเราก็ตอบตกลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแผนที่เหมือนเดิมนะคะ แผนที่โลก เราเข้าไปนะคะ ที่ไอคอนที่เป็นรูปหมุดนะคะนะคะ ซึ่งจะเห็นตัวหนังสือขึ้นว่าเพิ่มหมุดก็คือการปักหมุดนะคะ การเพิ่มค่าพิกัดนะคะ ลงไปในโปรแกรมนะคะ เราก็กดไปหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อกดไปหนึ่งครั้งนะคะ จะแสดงหน้าจอนะคะ ซึ่งเราจะต้องบันทึกหรือใส่ค่าลงไปนะคะ แถวแรกชื่อก็คือชื่อสถานที่หรือชื่อจุดหรือชื่อ ไอ ดี นะคะ ที่เราต้องการใส่นะคะ เราจะใส่ให้สอดคล้องกับพิกัดที่เราบันทึกไว้นะคะ ก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ลองเปิดดูนะคะ ก็คือเลือกนะคะ หมุดที่จะปักทั้งเลือกสีเลือกรูปแบบนะคะ เราใช้สีแดงนะคะ ในการปักนะคะ เราลองเลือกดูนะคะ เราเลือกได้หลายแบบนะคะ แล้วก็กดตกลง นะคะ ถัดมานะคะ ดูสามบรรทัดนี้นะคะ เขตนะคะ ก็คือโซนนะคะ ที่อยู่ในแผนที่ภูมิประเทศนะคะ แผนที่เราใช้อยู่นะคะ และเป็นเขตนะคะ ที่โซนที่อยู่ในเครื่อง GPS นะคะ ของหน้าจอเนี้ยเราปรากฏว่า สี่สิบเจ็ด พี นะคะ ก็จะดูจาก GPS นะคะ ส่วนแถวถัดมาเป็นพิกัดทางตะวันออกและพิกัดทางเหนือ ก็คือพิกัด X และพิกัด Y นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือเปลี่ยนจากข้อมูลที่เราไปบันทึกนะคะ ลองดู GPS ที่เราบันทึกไว้นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ location นะคะ มาดู location สี่สิบเจ็ด พี จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ แถวแรกก็คือ X แถวที่สองก็คือ Y นะคะ เรามาบันทึกค่ากันค่ะ เมื่อบันทึกค่าเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีคำสั่งอื่นๆ หน้าจอนี้ก็เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมหรือโน้ตที่เราต้องการบันทึกไว้นะคะ ลักษณะสีนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ของข้อความนี้ มุมมองนะคะ ก็คือมองเป็นละติจูดนะคะ ตรงนี้ก็แปลงให้คร่าวๆนะคะ ระดับความสูงสามารถใส่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ายังไม่ใส่นะคะ ก็กดไปที่คำอธิบายนะคะยังไม่ใส่นะคะ เราเพิ่มลิงก์ได้นะคะ ลิงก์ไปที่เว็บไซต์อื่นๆนะคะ เพิ่มรูปภาพจากเว็บนะคะ หรือเพิ่มรูปภาพของสถานที่นั้นที่เราเก็บไว้นะคะ นี้เรายังไม่ทำอะไรนะคะ เราก็กดตกลงนะคะ นั้นมาดูในแผนที่นะคะ แล้วก็ดูทางด้านด้านซ้ายนะคะ ที่เป็นกล่องด้านซ้ายนะคะ เราก็จะปรากฏ A นะคะ สีแดง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ หมุดที่เราปักตะเกียะนะคะ เราจะโชว์ได้อย่างไรว่าอยู่ตรงไหนจะเห็นว่าเล็กมากนะคะ นั้นย่อหรือขยายนะคะ เราก็ขยายนะคะ ศูนย์กลางเราอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนมาให้ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเคอร์เซอร์ก็คือขยายนะคะ ขยาย นะคะ ยังเห็นอะไรไม่ชัดนะคะ ก็ขยายต่อไปนะคะ ซึ่ง Google Earth นะคะ ก็จะแสดงผลนะคะ แสดงผลเป็นข้อมูลดาวเทียมนะคะ ข้อมูลดาวเทียม แสดงสิ่งปกคลุมดินนะคะ อันนี้ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ความละเอียดก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลดาวเทียมนะคะ ที่เขาไปซื้อมาหรือเขาจัดหามานะคะ สีแดงที่เราปักไว้นะคะ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ก็ขยายเพิ่ม นะคะ จะเห็นว่าที่เราต้องขยับอยู่เรื่อยนะคะ เพราะว่าการแสดงผลจะอยู่ที่จอตรงกลางของภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนจุดของเรานะคะ จุดแดงที่เราปักเนี่ยค่ะ มาให้ตรงกลางของจอนะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ เกือบจะมีความคมชัดขึ้นแล้วนะคะ นี่คือจุดที่เราปักไว้นะคะ หน้าตาคุ้นๆนะคะ นี่ก็คือภายในมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เห็นสีฟ้านี่ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ นี่คือขยายขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นว่าจุดที่เราไปจับพิกัดมานะคะ ที่มีความละเอียดระดับเมตรอยู่ตรงไหน นะคะ ก็จะได้จุดนี้นะคะ นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยในการปักหมุดนะคะ เราก็สามารถดำเนินการปักหมุดได้ต่อไปก็คือเพิ่มหมุดอื่นนะคะ ก็กดเข้าไปที่เพิ่มหมุดแล้วก็ทำซ้ำแบบเดิมค่ะ